นะครับทั้งด้านสิ่งแวดล้อมด้านสังคมด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านวิชาการนะครับซึ่งซึ่งหลายส่วนที่เราเคยไปไปมาเราเชิญเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะคิดทั้งสี่ด้านที่มันเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับเชิญท่านที่ปรึกษา ตรวจราชการภาคประชาชนนะครับซึ่งตั้งโดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมาร่วมนะ เพื่อรับฟังข้อมูลนะครับแล้วก็ แนะนำ เสนอแนะต่างๆที่จะเป็นประโยชน์นะครับซึ่งซึ่งวันนี้ก็ ต้องต้องกราบขอบพระคุณนะครับก่อนก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับหลายท่านอาจจะเห็นว่าไม่ไม่เคยเจอครับซึ่งอดีตเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วก็ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นผู้ตรวจราชการประจำเขตที่รับผิดชอบก็คืออุบลยโสธร นะครับอำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษนะครับจะตั้งแต่วันที่สิบ สองพฤษภาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถึงรอบนะฮะรอบทางต่างๆนะครับท่านได้นำไปปฏิบัติมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างนะครับก็คงมารับฟังประเด็นปัญหานะครับตรงนี้ก็ก็ต้องต้องขอแนะนำตัวเองนะครับถ้าถ้าท่านไหนจะมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ก็ขอรับฟังนะครับและมีผู้ตรวจท่านหนึ่งนะฮะซึ่งท่านก็มีประสบการณ์นะฮะตรวจมาหลายๆด้านนะครับซึ่งตอนหลังนี้ท่านมาเชี่ยวชาญด้านป่าไม้นะครับ ท่านวิเชียรจุนรุ่งเรืองนะครับท่านอาจจะนะฮะ
วันนี้ก็คงเป็นการ ตรวจติดตามความก้าวหน้านะครับก็ ก็คงจะเพียงแต่ว่ามารับทราบถึงความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคที่จะให้ทางส่วนกลางมาช่วยเหลือว่าจะให้ทำอะไรนะครับ
ครับขอขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้
ในกรณีที่ไปบุกรุกทำลายรื้อถอนยางพาราแต่ที่จริงเราก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายทำตามมติทำตามมาตรา ยี่สิบสอง ของอุทยานนะครับซึ่งเรื่องทั้งหมดทางท่านผู้ว่าก็รับทราบตอนนี้ลูกน้องผมก็ต้องไปขึ้นศาลอยู่ตลอดนะครับซึ่งเราก็ให้กำลังใจกันเพราะเป็นพื้นที่บุกรุกใหม่ส่วนพื้นที่ที่บุกรุกเก่าก็ได้รับการผ่อนผัน ตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวที่ว่านี่นะครับ และอีกอีกประการหนึ่งก็ขอเรียนชี้แจงท่านที่ปรึกษาท่านสุวรรณนะครับที่ อยากจะให้ พระสงฆ์องค์เจ้ามาช่วยดูแลป่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะที่ไหนมีมีพระอยู่การทำลายป่าแทบจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนที่พระสงฆ์ บางรูปที่ มีการทำ อะไรที่แปลกๆพิสดารอะไร อย่างที่ท่านที่ปรึกษาชวลิตบอกว่าเราก็ไปดูอยู่จนกระทั่งเช่นพระสงฆ์ที่ภูจองนายอยนะฮะผมกับนายอำเภอต้องไปทำบันทึกเลยว่า เอาแค่นี้นะห้ามทำอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะฮะแล้วสถานการณ์ป่าไม้ที่ ที่ทาง ทางพระสงฆ์ได้มาช่วยดูแลเราเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีท่านปัจจุบันท่านสุวิทย์ คงกิติก็มีโครงการพุทธอุทยานนะฮะที่ที่มีการเปิดตัวที่เขาใหญ่และก็ที่เขาอีโต้เนี่ย ปรากฏว่ามี สำนักสงฆ์เนี่ยที่เข้าไปร่วมและเข้าโครงการเนี่ยทั้งหมด หกพัน ประมาณ หกพัน หกพัน สำนักสงฆ์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ ท่านรัฐมนตรีได้เซ็น เรียกว่าเป็นมติครมผ่อนผัน ให้ช่วยกันดูแลสัตว์ป่านะครับและอีกประการหนึ่งก่อนที่จะมีนโยบายของท่านรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็มีมติครมนะฮะให้เป็นการร่วมการรักษาป่าระหว่างเขาเรียกว่าโครงการป่าไม้ผสม กับกรมป่าไม้ฮะก็ช่วยกันดูแลนะครับ สำหรับวาระต่อไปก็เป็นวาระที่ <coughs> นะครับวาระต่อไปก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเป็นป่าไม้เขตมาห้าที่กับผอ.สำนักในกรมสองสองสำนักใหญ่ๆนะครับผมก็ ไม่ค่อยห่วงนะครับสำหรับ สำนักสงฆ์ที่อยู่ในป่าจะช่วยเราได้อย่างมากอีกประการหนึ่งก็รีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทที่มีการกระทำโดยถูกต้องตามกฎหมายนะฮะรีสอร์ทที่ถูกต้องตามกฎหมายคือหนึ่งเขาเขาทำในพื้นที่เอกสารสิทธิ์เขาแต่ข้างหลังนี่เป็นเขตป่าสงวนหรือเขตอุทยานนะฮะ แล้วก็ เพราะว่าผมได้คุยกับผู้ประกอบการนะฮะเขาจะพูดเลยฮะว่า ท่านเขตไม่ต้องห่วงป่า อันนี้มันจุดขายของผมผมจะช่วยดูแลผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ผมขอเน้นว่าในกรณีที่รีสอร์ทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับคือสร้างในพื้นที่เอกสารสิทธิ์หรือพื้นที่ที่รับอนุญาตจากกรมป่าไม้นะครับเพราะว่าถ้าในเขตอุทยานนี่เราเราจะอนุญาตไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าวาระที่มาดูงานในที่ท่านผู้ตรวจทั้งสองท่านได้มา ได้มาตรวจรายการในครั้งนี้นะครับที่ผมดู หัวข้อที่วาระนี้ก็จะเกี่ยวกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอยู่สามหัวข้อนะครับ คือหัวข้อ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็นส่วนจัดการต้นน้ำเกี่ยวกับกิจกรรมในการปลูกป่านะครับอีกหัวข้อหนึ่งก็ สองจุดหนึ่ง จุดสอง ก็เป็นส่วนฟื้นฟูที่เกี่ยวกับการ จัดที่ดินนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็หัวข้อ สองจุดสองจุดสอง เกี่ยวกับ เรื่องส่วนได้ชี้แจงประมาณคนละไม่เกินสามนาทีตามกรอบเวลาที่ให้ไว้ฮะ ก็ก็เชิญ หนึ่งจุดสองนะฮะส่วน จัดการต้นน้ำผอ.ปัญญานะครับ
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ เมื่อกี้นั่งข้างหลังไม่ได้แนะนำตัว ผมปัญญาบุญญาดุลยกิจ ผู้อำนวยการส่วนจัดการต้นน้ำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า ครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ตรวจนะเตรียม PowerPoint มาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับส่วนจัดการต้นน้ำแต่ปรากฏว่าคอมพิวเตอร์ก็ไม่รับกันนะครับแต่ก็ได้มอบเอกสารให้ท่านผู้ตรวจ ไปแล้วนะฮะ